สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ไร้สังกัดแล้วไงดีอาร์คองโกเรียกโจนาธานโบลิงกิ comeback ทีมชาติในรอบปี ดีอาร์คองโกนะครับได้ตัดสินใจเรียกโจนาธานโบลิงกิกลับไปติดทีมชาติอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบปีนะครับแม้ณตอนนี้จะเป็นนักเตะไร้สังกัดโดยสำหรับโบลิงกิเพิ่งแยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่แม้จะยิงถึงสองลูกพาทีมคว้าแชมป์ช้างเอฟเอคัพส่งท้ายล่าสุดนะครับเจ้าตัวถูกเรียกตัวกลับไปติดทีมชาติเดียคองโกนะครับในเกมที่จะพบกับกาบองในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกนอกจากนี้แล้วนะครับทีมชาติทุกใหญ่ของดีอาร์คองโกก็ยังมีนักเตะชื่อดังอย่างโยฮันส์วิซ่าของเบรนท์ฟอร์ดที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติในครั้งนี้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนอนาคตของโบลิงกินะครับก็น่าจะมีสโมสรติดต่อยื่นเข้ามาแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นสโมสรในไทยหรือต่างประเทศนะครับต้องลุ้นกันก็ไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับสำหรับบุรีรัมย์เนื่องจากมีการประพฤติตัวที่ไม่เหมาะสมนะครับเรื่องของอารมณ์นั่นเอง คณะวินัยสั่งแบนโจนาธานโบลิงกิสามนัดนะครับโค้ชบียูโดนสองเกม คณะวินัยได้สั่งลงโทษแบนโจนาธานโบลิงกิเป็นจำนวนสามนัดจากการโดนไล่ออกในนัดชิงชนะเลิศช้างเอฟคัพส่วนสตาฟโค้ชทูแบงคอกยูไนเต็ดโดนไปสองเกมโดยสำหรับโบลิงกิซึ่งทำคนเดียวสองประตูกับบุรีรัมย์เอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดไป สองศูนย์ แต่ในช่วงท้ายเกมมาโดนไล่ออกจากการไปบีบคอรุ่งรัฐภูมิจันทึกและมีปัญหากับสตาฟโค้ชนะครับโดยซัดไปหมัดหนึ่งล่าสุดคณะวินัยได้ลงโทษแบนสามนัดพร้อมกับปรับเงิน สองหมื่น บาทส่วนโรสดิโกสกิลานีโดนโทษแบนไปสองนัดนะครับซึ่งเป็นสตาฟโค้ชของแบงคอกอย่างไรก็ตามโทษแบนดังกล่าวจะมีเฉพาะในรายการช้างเอฟเอคัพเท่านั้นครับและจะเริ่มนับตั้งแต่ในฤดูกาลหน้าแต่ตัวกองหน้าชาวคองโกก็โดนปล่อยตัวออกไปแล้วนะฮะ ฝันเป็นจริงอนันต์ยอดสังวานรับเกินคาดติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ อนันต์ยอดสังวานนะครับยอมรับว่าเกินฝันและเกินคาดไปมากในชีวิตของเขาหลังจากที่ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ของทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ในเกมที่ทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าอินเตอร์เนชั่นแนลแมตช์กับทีมชาติ ไต้หวันและฮ่องกงในวันที่ สิบหก และวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ อันนั้นนะครับถือเป็นตัวหลักของลำพูนวอริเออร์และก่อนหน้านี้ก็ติดทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง ผมรู้สึกดีใจที่มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่รอบนี้ซึ่งแน่นอนว่าผมจะพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ดีและได้มากที่สุด และอยากจะเล่นกับทุกคนที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาโดยตลอดผมอยากร่วมงานกับพี่ๆทุกคนมากจริงๆครับอนันต์กล่าวความรู้สึกกับการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งนี้กับการติดทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม ก่อนหน้านี้รู้สึกดีงามใจมากๆครับ ตั้งแต่ตอน ยู ยี่สิบสาม จนมาถึงชุดใหญ่ก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแต่ผมก็ต้องพยายามทำงานหนักต่อไปการไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งนี้ผมต้องพยายามซ้อมให้ดีเพราะอยากจะลงสนามกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตให้ได้ในครั้งนี้และล่าสุดผมก็ได้บอกกับพ่อแม่ไปแล้วว่าผมมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกแล้วนะและครอบครัวผมก็แสดงความยินดีกับตัวผม สำหรับผมการมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกตั้งแต่อายุเท่านี้มันเกินคาดครับ ที่ติดชุดใหญ่ไม่เคยคิดว่าจะมาถึงชุดใหญ่เร็วขนาดนี้ผมพูดเล่นๆกับครอบครัวว่ามาตั้งนานแล้วนะฮะว่าเดี๋ยวรอดูในทีวีเลยนะผมจะติดชุดใหญ่ให้ได้ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงในวันนี้ หลังจากวันนี้ผมจะพยายามพัฒนา ตัวเองให้มากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับก่อนหน้านี้ผมก็ได้ไปเล่นในศึกซีเกมและยิงประตูได้หลังจากนี้ผมก็ต้องพยายามพัฒนาไปอีกขั้นและหลังจากนี้ต่อไปกับทีมชาติไทยครั้งนี้ผมขอกลับมาอยากทำผลงานให้ดีครับและกลับไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้ได้อีกครั้งสุดท้ายผมก็อยากขอบคุณพี่ๆในทีมลำพูนวอริเออร์ที่คอยให้การสนับสนุนและคอยเตือนรวมถึงโค้ชและประธานสโมสรด้วยรวมถึงแฟนบอลที่ให้กำลังใจตลอดครับ เปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยชุดเจ๋งที่สุด ดวลกับ ไต้หวัน และฮ่องกงเป็นไง มาโน่ โพลกิ้งนะครับทำการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนนี้ออกมาเป็นที่โหล่แล้วปรากฏว่ามาโน่ได้เรียกตัวสามแข้งในต่างแดนเข้าสู้ศึก ภายในทีมชุดนี้ด้วย นำทัพมาโดยชนาธิปสรงกระสินธ์ สุภโชคสารชาติสองผู้เล่นแนวรุกจากเจลีกญี่ปุ่นรวมถึงนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาจอมบุกจากลีกสูงสุดของเดนมาร์กที่มีชื่อติดทีมชาติไทยทัพช้างศึกชุดใหญ่เป็นครั้งที่สองด้วยรวมถึงโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานและจักริดลาภตระกูลที่ติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกโดยทีมชาติไทยชุดใหญ่มีคิวลงสนามพบกับทีมชาติ ไต้หวัน และฮ่องกงตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนนี้ซึ่งทัพช้างศึกจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเพื่อโอกาสในการขึ้นอันดับ ฟีฟ่าแรงกิ้งโลกวันนี้เรามาเปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยชุดเจ๋งที่สุดฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนเป็นไงเราไปชม ผู้รักษาประตู ชัดชัยบุตรพรหมกองหลังนิโคลัสเมเกลสันเอเดสดอลเลาะกฤษดากาแมนฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ กองกลางตัวรับสารัชอยู่เย็นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล กองกลางตัวรุกสุภโชคสารชาติชนะทิพย์สงกสินโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานและกองหน้าธีรศิลป์แดงดา ครอบครัวห่วงสุขภาพมาดามแป้งตัดสินใจไม่ชิงเก้าอี้ประมุขฟุตบอลไทยแล้ว นวลพันธ์ล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมทัพช้างศึก และประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ไลฟ์สดผ่านเพจยืนยันจะไม่ลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมเผยสิงห์เจ้าท่าได้ตัว ชนพิพัฒน์เรียบร้อยแล้วความเคลื่อนไหวนะครับการลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหลังจากที่ก่อนหน้านี้มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำได้แย้มว่าไม่ปิดโอกาสนั่งในตำแหน่งประมุขฟุตบอลไทยหลังจากที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงกำลังจะหมดวาระในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนี้ล่าสุดมาดามแป้งนะครับก็มาไลฟ์สดผ่านแฟนเพจนะครับตอบคำถามต่างๆรวมถึงประเด็นในเรื่องสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ต้องบอกว่ามีคนชวนแป้งหลายคนและสนับสนุนเยอะอยากให้ลงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล ซึ่งสิ่งเดียวที่ตั้งเป็น mission ไว้ตลอดเวลาว่าอยากจะพาบอลไทยไปฟุตบอลโลกในฐานะทีมชายเหมือนกับที่เคยพาบอลหญิงไปมาแล้วสองครั้ง เรื่องอยากลงนายกไหมใจหนึ่งก็อยากแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยาก ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ที่สุดแล้วก็ได้กลับมาคุยกับครอบครัวและพี่เอทุกคนบอกว่าอย่าลงเลยเพราะภารกิจที่อยู่ณตอนนี้มันก็เยอะมากมายแล้วซึ่งมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพเลยอยากให้ทำไปในบทบาทผู้จัดการทีมชาติไปก่อนเพราะเวลาแป้งทำอะไรแป้งทำจริงจังและเต็มที่อาจจะกระทบการดูแลสุขภาพของตัวเองอีกด้วยและการให้เวลากับครอบครัวอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลชาติไทยอยู่ก็ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยค่ะนอกจากประเด็นเก้าอี้นายกสมาคมแล้วมาดามแป้งยังเปิดเผยอีกว่าถึงประเด็นอื่นๆตอนนี้ก็ได้ขยายสัญญากับ เอ็ม โอ ยู ทำการท่าเรือต่อ ห้า ปีและเตรียมที่จะปรับปรุงสนามแพทสเตเดียมโดยซ่อมแซมโซนซีพร้อมขอยืนยันว่าตอนนี้ทีมได้ชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชในตำแหน่งกองกลางมาร่วมทัพเรียบร้อยแล้ว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่หนึ่งมิถุนายน